ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ณ ลุ่มน้ำแม่กลอง ยามรุ่งอรุณ เด็กหนุ่มฝาแฝด อิน จัน ใช้ชีวิตเรียบง่ายผูกพันกับสายน้ำ แต่ความพิเศษของพวกเขาไม่อาจรอดพ้นสายตาผู้แสวงหา กัปตันเอเบล คอฟฟิน ชาวอเมริกัน เดินทางมาพร้อมข้อเสนอเปลี่ยนชีวิต การเจรจาเกิดขึ้นภายในเรือนไม้ที่มืดสลัวและตึงเครียด อำแดงนาคผู้เป็นแม่ หวาดหวั่นต่อชะตากรรมของลูกชาย ถ้อยคำหวานหูและสัญญาสามปีถูกหยิบยกขึ้นมาอ้าง แต่สิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นมีน้ำหนักมากกว่าคำสัญญา เงินจำนวน ยี่สิบ ชั่ง หรือ หนึ่งพันหกร้อย บาท คือค่าตัวที่เปลี่ยนสถานะพวกเขาจากลูกเป็นสินค้า การตกลงสิ้นสุดลง สัญญาถูกประทับตรา ถึงเวลาที่ต้องเก็บสัมภาระอันน้อยนิด ก้าวเดินออกจากเรือนชานที่คุ้นเคยเป็นครั้งสุดท้าย แฝดสยามก้าวลงเรือเล็กเพื่อมุ่งสู่เรือใหญ่ เรือสำเภาอเมริกันกางใบรอรับการเดินทางไกล อินและจันยืนเกาะกราบเรือมองแผ่นดินเกิดค่อยๆห่างออกไป อำแดงนาคยืนเดียวดายริมน้ำ น้ำตาอาบแก้ม เรือแล่นลับหายไปในความเวิ้งว้างของเจ้าพระยา ทิ้งไว้เพียงคำสัญญาว่าจะกลับมาในสามปี